บักลาครับบักลาครับบักลาครับ ผัวเอ้ยแล้วสิโทรกลับไปหาเด้อ
เฮ้ย จะฆาตกรรมแม่กูไง
เอาแก้วเกี่ยวอีกแล้ว เป็นอย่างอื่นเกี่ยวกันไม่ได้ยังไงวะ
ผายปอดสิเพื่อนแหมเอสดังเป็นเกียรติ
ฉากนี้ใครเขาขอเนี่ยฮะ
แม่ฮะ
โอ้ย โอ้ยดู
ไหวมาก
วันนี้ กูโอ้กะ
ไงเป็นไง
พูดไม่ออกจริง ไปโอ้ยดังแป๊ดไปแล้ว
ของมันหรือของแม่
น่าจะของกูนี่แหละ
ไม่เป็นไรของแม่เข้าไปข้างในแล้วหนูเย็บให้
บักลาครับบักลาครับบักลาครับ ผัวเอ้ยแล้วสิโทรกลับไปหาเด้อ
เฮ้ย จะฆาตกรรมแม่กูไง
ทำไมปากเข้มเข้ม
มือ
โอ้เอาแก้วเกี่ยวอีกแล้ว เป็นอย่างอื่นเกี่ยวกันไม่ได้ยังไงวะ
สักวันจะได้กันจริงๆหรอก
โอ้ยตายแล้วผู้ชายคนนี้หล่อฉันว่าเดี๋ยวช่วยเหลือเข้ามาเนี่ยจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้
ดีๆเป็นไงบ้าง
อยู่ นี่เดี๋ยวมานึงช่วยคนอยู่อุ้ยเป็นไรบ้างไม่รู้หรอรูปร่างหล่อเหลาซะด้วย เธอเป็นไร เราทำไงอะ
จะตายแล้วนะ
เฮ้ยทำไงอะนี่กลัว
ปั๊มหัวใจผายปอด
โอเค
เป็นไง
ดอ
ครับ
ทะเลที่เนี่ยสดชื่นจังเลยอะ
มึงชอบแบบนี้
ชอบค่ะ
แม่ไอเนี่ยมันจะตายป่ะก็ไม่รู้เนี่ย
ดูสิลองฟังชีพจรสิ
ครับแม่
เดี๋ยวฟังชีพจรก่อนนะจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฮะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเฮียเหรอคะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสายหลุดนะ
โอ๊ย ไปคุยอะไรกับมันเรา
ฟังชีพจรอยู่
เป็นไงบ้างแม่
ยังไม่ตายนะหัวใจเต้นจุ๊บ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 ข้างหูนี่
ให้ตายเถอะหัวใจเต้นอ่อนแรงมาก
ต้องทำไงอ่ะ
เดี๋ยว แม่
ต้องทำไงอ่อนแรงต้องทำไงอ่ะต้องช่วยเขา
ต้องช่วยมัน
ต้องช่วยเขานะลูก
โดดทำอะไรอะ
ผายปอดสิเพื่อน ผายปอด เออแหมเอสดังเป็นเกียรติ
ฉากนี้ใครเขาขอเนี่ยฮะ
แม่ออกไปข้างนอกสักครึ่งชั่วโมงไป
โดเป็นไรอ่ะ
ฮัลโหลโถที่
อะไรนะ
โดเป็นไรอ่ะ
เนี่ย
ผายปอด
อุ้ยมันเล่นแบบนี้ได้หรอ
เออ
มึงลองดูสิ
ลองดูสิ
นี่พี่โน พี่เอสเขาเล่นได้พี่โนก็ต้องเล่นได้นะโอเคปะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวดูน้องฟุ๊กถ่ายปอดพี่โน
เป็นไงบ้าง
ชื่นใจมากเลยโด ยังไงก็รอดไม่ตายหรอก
ทำไม
ใจเต้นตุบตุบตุบ
นี่ถ้าโนเอาปากโดนปากมึงนะ
ทำไมหรอ
เหมือนโนเอาปากไปจุ่มบ่อขี้
พิจารณาตัว
เอาไงดีแม่
ก็ในเมื่อ ผู้ชายสองคนนี้
ไปใหญ่แล้ว
เขายังไม่ถึงที่ตาย
น่าลงไปนั่งกับแม่คนนั้นเลย
พาเขากลับไปบ้าน ช่วยเหลือเขาให้ฟื้น
ครับ
และจำคำแม่เอาไว้ ผู้ชายสองคนนี้ เขา จะตายไม่ได้
งานว่างพาแม่ไปจิตเวชเถอะ
เอาไงดีอะ
ไปพาไปกลับบ้าน
ไป พากลับบ้าน
ไปลุง ลุง ไป
คุณนายสั่งให้คนใช้ นำตัว เจ้าเด็กกับเจ้าเด็กดีไปประถมพยาบาลที่บ้าน จะพาท่านผู้ชมย้อนกลับ